สนับสนุนโดยซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
คุณตำรวจ
มีอะไรผมรับใช้ครับ
คุณตำรวจต้องช่วยหนูนะหนูถูกข่มขืน
ฮะ เดี๋ยวฮะ เรื่องราวมันเป็นยังไงคุณเล่ามาสิครับ
ไอ้โจรอ่ะมันข่มขืนหนูทั้งหมดสามครั้ง
สามครั้ง
ใช่ค่ะ
ครั้งแรก
เจ็บปวดรวดร้าว
ครั้งที่สอง
ปวดแสบปวดร้อน
ครั้งที่สาม
ลื่นเริงบันเทิงใจ
ผมว่าเดี๋ยวไปให้ปากคำที่โรงพักดีกว่าครับ
โอ้ยไปทำไมล่ะคะคุณตำรวจหนูไม่ได้มาแจ้งความค่ะหนูมาเล่าสู่กันฟัง
นี่มันไม่ใช่คดีเล็กๆนะครับนี่มันคดีข่มขืนนะครับคุณไม่จะเอาเรื่องเขาแล้วครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณตำรวจหนูตกลงกับมันไว้แล้วถ้ามันอะไม่มาข่มขืนหนูเป็นครั้งที่สี่อะหนูถึงจะแจ้งความค่ะ
คือคุณไม่เอาเรื่อง
ไม่เอาค่ะหนูมาเล่าให้ฟังเฉยๆประสบการณ์ล้วน
เอาอย่างนั้นแหละฮะ ผมขอตัวกลับก่อนนะครับ สังคมไทย ยากจริงๆ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต ซี แอนด์ อี
ใช้ได้ผู้หญิงคนนี้ใช้ได้สองอย่าง คนต่อไปมาดิ
ไปเลยอ้วน
โอ้ หน้าอกเจ้านี่บลักกักดีเหลือเกิน ตายแล้ว จริงๆแล้วหน้าอกใหญ่ๆแบบนี้มันน่าจะคู่ควรอยู่ที่อกของข้า ข้าต้องการหน้าอกหรือนมของเจ้า
ไม่ได้นะฉันได้ทำศัลยกรรมมาแพงอะถ้าจะเอานมไปอะเอาหน้าฉันไปแทนแล้วกัน
หน้าไม่ต้องฉันมีหน้าดีๆแล้ว ทำไมเธอไม่ภูมิใจกันเหรอว่าร่างกายของเธอบางส่วนเนี่ยจะมีส่วนร่วมกับความสวยสดงดงามราชินีแห่งอียิปต์อย่างข้า
อย่าทำอะไรฉันเลยนะส่วนข้าข้ายอมหมดแล้วเอาอกข้าไปเลย
สำหรับเจ้าเนี่ย ดูสภาพแล้วทั้งร่างกายนี่ใช้อะไรไม่ได้เลย
เฮ้ย ได้สิอย่าฆ่าข้าเลยนะเอาหัวเข่าไหมข้าให้หัวเข่าสองข้างไปเสริมโหนกแก้มไหม
ปล่อยตัวมันไป
เฮ้ยปล่อยเหรอข้ารอดเหรอ ออกสิออกสิเขาปล่อยข้าแล้ว
และอีกไม่นานความสวยความงามของข้าราชินีแห่งอียิปต์จะกลับมาสวยเหมือนเดิม จริงไหมครับท่านฟาโรห์
นี่พ่อเฒ่าบาตอก เหลือเวลาอีกสามวันท่านก็จะเกษียณแล้ว
อืม อืม
ทำไมไม่ไปหาพักผ่อนไปหลับไปนอนที่อื่นทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วย
จะให้ข้าไปไหนกันเพราะหัวใจข้าอยู่ที่นี่ข้ารอคนรักอยู่นางอวบอะนางอวบชุดขาวๆอะ
อันนั้นแน่
เออ
แสดงว่ากำลังมีความรักแล้วล่ะสินี่
ถูกต้อง
ไอ้ยะ
เอ้ยแต่ทีนี้ ข้าอยากจะถามเองหน่อยนะไอ้คนเราเนี่ยความรักเนี่ยมันเป็นยังไงข้าอยู่เฝ้าสมบัติมาหกสิบปีไม่รู้เรื่องเลยว่าคนหรือว่ามนุษย์เราเนี่ยเขารักกันยังไงเห็นแต่จิ้งหรีดมันฝากรักกันพอเจอผู้หญิงฉันก็ได้แต่กรีดกรีด
อืม อ๋อ
ช่วยบอกเขาหน่อยสิ
จะบอกให้นะความรักมันเป็นยังไง
เออ
ความรักนี่แสบแสบ เอง
ความรักนี่หรือว่ากินลาบกินส้มตำมันได้แซ่บแซ่บ
แสบคือกันนั่นละอืมนี่
เลอมันยังไงเออบอกกันหน่อย
ความรักเนี่ยมันเป็นโลกสีชมพูโลกแห่งความรักชีวิตนั้นสดใสนะ
เลอ
ใช่เขาบอกว่าคำว่ารักเริ่มแรกจากตัวรอ แล้วแตกหน่อจากรอเป็นกอไก่ ไม่หันอากาศแทรกรักระหว่างใจ
ไว้
จึงจะได้คำว่ารักสลักสวงวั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 ง
ข้าไม่นึกเลยว่าความรักมันจะมีแอคโคยาวขนาดนี้
มันมีจริงๆอืม
เออเออแล้วถ้าเวลาแกมีความรักแกทำยังไงอ่ะ
เวลาฉันมีความรักนะพ่อเฒ่า
อ่ะ
ฉันก็จะเป่าโหวตนี่แหละจีบสาว
เลอ
เสียงดนตรีเสียงโหวตฉันนี่ใช่
คนเขาชอบกันรักกันเนี่ยจีบกันเนี่ยใช้ไอ้นี่
ไอ้นี่อย่างเดียวเลย
เออไหนลอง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 ทำให้ดูสิ
แต่แต่ว่ามันหวานมากเลยนะเวลาเป่า
เป็นไอติมหรือไงมันหวาน
ไม่ใช่ไอติมเสียงมันไพเราะเพราะพริ้งจับใจไงพ่อเฒ่า
เลอ
มันหวานจริงๆนะ
ไหนไหนลองเป่าให้ดูสิเออ โอ้โหกำลังเพลินเลยอะไรล่ะ
หวานเกินมดกัดปาก
โอ้ยไม่ยากแล้วเอ็งเป่าไปเดี๋ยวข้าคอยตบมดให้
เอางั้นเหรอ
เออ มานี่ตัวละ นี่ขึ้นนี่ตัวละ โอ้ยมานี่ตวงละ
พอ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 เรา
ฮะ
มันไปแล้วตัวนั้นไปแล้ว
เลยโอ้ยมันเพราะเอาเป่าเพราะเป่าเพราะ
<coughs>
โอ้โอ้โอ้พอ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 โอ้ใจจะขาดมันบีบบีบบีบ
อืม
โอ้โหมันหวานจริงๆนี่เวลาผู้ชายเขาเจอผู้หญิงเขาพูดยังไงกันนะ
หวานจริงๆ เวลาผู้ชายเจอผู้หญิง
เออ
คอยมักเจ้าหลายหลาย
แต่หัวใจฉันรักเขารุนแรงนะทำไมรักค่อยอ่ะ
ไม่ใช่ ไอ้ค่อยที่ไอ้ค่อยที่ว่านี่คือภาษาอีสาน
อ๋อค่อยรักอะ
อืม ค่อยหมายถึงฉัน
ค่อยรักเจ้ามากลายลาย
เอาไม่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
พูดยังไงอ่ะ
ค่อยมักเจ้าหลายหลาย
คอยรักเจ้ามากลายโอ้ย
อ่าพอพอ
โอ้ยสอนอย่างนี้คอยว่ามันถือดอก
เอาอะไร
ช่วยด้วย ใครก็ได้
เฮ้ย
ใครก็ได้ช่วยด้วย
เอา
อุ้ยอุ้ยนี่คุณคุณ
เฮ้ย กรกนก
กกองกระหนกเองจ้ะ
เฮ้ย
แฟนเราอะแฟนเราเออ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 
ฉันรอเธอตั้งนานเลยอะรอให้เธอออกมาหาฉันน่ะ
เอา
คิดถึงมากเลยรู้ไหม
เอาจ้าจ้าจ้าไอไอไอเรื่องคิดถึงอะเอาเอาไว้ที่หลัง
ถึงจริงๆ
เอาไว้ที่หลังก่อนนะคืออย่างนี้ตอนนี้ข้าง
ไม่ได้เห็นหน้านานแล้วอะ
ตอนนี้ข้างในอะนะ เกิดโอ๊ย
หมายว่าเป่าแล้วมีความรักไง
เอาฟังเขาก่อนไม่ใช่มีเรื่องเหรอนี่
เหรอ
จะเป่าทำไมนักหนาแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหม
ก็อยากให้รักกับลูกฉัน
ก็รู้แล้วแต่ว่าอันนี้ไว้เป่าตอนรักคืออย่างนี้นะข้างในเนี่ยนะรู้ไหมว่าฟาโรห์
เกิดอะไรขึ้น
ไอ้ฟาโรห์สิฟาโรห์กับราชินีเนี่ยนะ มันฟื้นคืนชีพว้าย ไม่ต้องเป่าแล้วให้คุยกันก่อนได้ไหมข้างในเกิดเรื่องใหญ่แล้วเขาฆ่ากันจะตายแล้วฟาโรห์กับราชินีฟื้นมา
อะไรจะ
เอ้า
ฆ่าทุกคนเลย
เหรอแล้วคนอื่นล่ะ
ตายกันหมดแล้วมั้งเข้าไป
แล้วจะ
เฮ้ย
ช่วยเข้าไปช่วยหน่อยสิพ่อฉันยังอยู่ข้างในอะ
ทำไง เสียใจด้วยไม่ได้เพราะว่าฉันมีหน้าที่เฝ้าอย่างเดียวจะยังไงเกิดขึ้นก็ไปไหนไม่ได้ต้องเฝ้าอย่างเดียว
แต่ว่าน้องบางก็อยู่ข้างในนะอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยอ้าวไปเฮ้ยไปไวกว่าเราอีกอะ
อ๋อเร็วเร็วไปไปแล้ว
ไปแล้วช่วยหน่อยแล้ว
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้ง
เป็นไงดีไหม
ดีมากๆเลยที่รัก
หรอ เนี่ยท่านฟาโรห์ตั้งแต่ข้าเนี่ยนะได้มาอยู่กับท่านเนี่ยนะชีวิตของข้าเนี่ยมีความสุขจริงๆเลยเดี๋ยวนะท่านชื่อว่าฟาโรห์ข้าเปลี่ยนชื่อได้ไหมอ่ะเขาไม่อยากชื่ออาซีนเลยอ่ะเป็นผัวเมียกันชื่อมันต้องคล้องกันสิท่านชื่อฟาโรห์ข้าชื่อฟาร่าดีไหมอ่ะ
ฟาร่า
ฟาร่า
แล้วแต่เจ้า
ไอ้ยาเนี่ยนะตั้งแต่ข้าเป็นเมียท่านนะมีความสุขกว่าเยอะดีกว่าเป็นเมียไอ้พวกโจรนั่นหูเป็นไหนๆเลยอ่ะดูสิไม่เคยสุขสบายเลยเที่ยวปล้นสะดมเข้าไปทั่วเนี่ยนะนึกถึงอนาคตนะต่อไปเราทั้งคู่นะอุ้ยแต่งงานกันมีลูกกันนะ
ดีดีดี
ลูกออกมาคงหาตัวมันไม่เจอเลยเนาะ โอ้ยท่านฟาโรห์เดี๋ยวนะ นี่ข้านวดท่านมาเนี่ยโอ้โหนวดมาตั้งหลายชั่วโมงแล้วข้าเมื่อยจังเลยอ่ะ
โอ้โห
เมื่อยเมื่อยเมื่อยไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวข้าจะหาบ่าวมานวดให้
จริงนะ
จริงแน่ เคลียปัตราอยู่ที่ไหน
ค่ะท่านพี่
โอ้ยตายตกใจเลยอ่ะ นึกว่าชาวแมนจูมา
เคลียปัตรา ไปนวดให้เขา
เดี๋ยวสิตอนใหม่ๆมันยังไม่ขนาดนี้นะทำไมนานๆไปมันยิ่งเถิกขึ้นเถิกขึ้นอ่ะ
ข้าเมื่อย
ก็เพราะเธอนั่นแหละ
เครียด
ฉันทำอะไรเธอล่ะ
มารับตำแหน่งหน้าที่แทนฉันจากคลีโอพัตราต้องมาเป็นบ่าวเป็นคนรับใช้
โอ้โห
คิดมากจนผมร่วงไปครึ่งหัวแล้วเนี่ย
มานวดข้าเดี๋ยวนี้ โอ้โห หน้าผากอย่างกะลานมัน นวดเร็วๆแหมเน่ๆไหนเงยหน้าสิโอ้ยหน้ายืมไปทำที่จอดรถ
ฟาโรห์ค่ะ
อะไรเจ้า
ข้าคอแห้งอะหิวน้ำจังเลยอะ
เคลียปัตราได้ยินไหมไปหาน้ำให้ดิ
ได้ยินครับท่านพี่
เดี๋ยว
เร็วๆเลย
เหมือนตัวอะไรสักอย่าง เอาเร็วๆเดี๋ยวมันนวดข้าต่อ
โอ้ ข้า ข้าสงสารท่านเหลือเกินท่านจงเวทนาน่าสงสารดูสิท่านฟาโรห์ไปหลงนางพวกนั้นน่ะหัวปักหัวปั๊มเลยเป๋ค่ะ
ข้าก็ต้องกลายมาเป็นคนรับใช้ ข้าไม่อยากฟื้นคืนชีพแล้วล่ะข้าอยากตาย
โธ่ถึงท่านยังไม่ตายแต่ท่านหน้าตาท่านเหมือนตายแล้วนะเพคะ เดี๋ยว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 ท่านอย่าเพิ่งเครียดนี่ท่านเครียดใช่ไหมเพคะ พอท่านเครียดมันก็จะ
ข้าอยากตายข้าอยากตาย
ฮ่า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  ถ้าอยากจะตายเดี๋ยวจะได้ตายสมใจ
เอ๊ะนี่พวกท่านเป็นใคร
เป็นใครไม่สำคัญ เอานมน้องบางคืนมากันแล้วกัน
มาทวงอะไรกับข้าเราทวงกับท่านฟาโรห์สิ
ไหนอะ
นั่งอยู่นั่นน่ะ
เห็นแต่ดำดำ
ชีวิตข้ามันไม่มีความหมายข้ามันหมดคุณค่าแล้วข้าขอไปอยู่ชีวิตหลังความตายดีกว่า
อ๋อท่านฟาโรห์ นี่ที่โอวตาพูดนะจริงเหรอทำไมถึงเปลี่ยนใจคิดนอกใจพี่ไปอยู่กับฟาโรห์แล้วน้องบาง
ไม่จริงนะคะพี่บาต๊อกข้าทำไปก็แค่ทำตามน้ำไปเท่านั้นเองอะในใจข้ายังมีพี่บาต๊อกคนเดียวนะคะ
โอ้น้องบาง
พี่บาต๊อก
เฮ้ยยืนก่อน เอ๊ะเป็นใคร
เมียเมียเลย
ฮะ มาจัดการมันให้ตายเลย
ได้ครับท่านฟาโรห์
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
ฮะ เฮ้ย พวกเรามาเชียร์
มาเชียร์
พวกเรามาเชียร์ พวกเรามาเชียร์ประจวบเอฟซี
เย้
พวกเรามาเชียร์ประจวบเอฟซี
เย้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 
พวกเรามาเชียร์ประจวบเอฟ เจ้าจริงด้วย เฮ้ย
เอา
ชุลา ข้าสั่งให้ไปฆ่าให้คนก็เป็นเพื่อนกันเหรอ
เออ
ฮะ
ข้าคงทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกท่านฟาโรห์เพราะนี่คือทายาทของข้าเอง
หมายความว่ายังไง
พวกเนี้ยเป็นทายาท ที่สืบสกุลของข้า สองพัน กว่าปีแล้วที่มาเฝ้าสุสานของท่านฟาโรห์ไงขอรับ
เอ้านี่พวกนี้เองอ่ะพวกเองที่มาสุสานเฝ้า
เฝ้าสุสาน
เฝ้าสุสาน
สุสานเฝ้าอะไรเรา
เฝ้าสุสานขอรับท่านฟาโรห์
พวกเองอ่ะเฝ้าสุสานฟาโรห์ท่านนาน
เนี่ย
เออ
เองไป
ใช่
เองไปจ้างนักแสดงแอฟริกามาก็เดือดร้อนกันอย่างเงี้ย
เอานะ
ข้าเองนี่แหละเป็นคนเฝ้าสุสานมาโดยตลอด โดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนเลย นะไม่รู้จะไปรับกับใครมาเจอตัวท่านฟาโรห์นี่ก็นับว่าโชคดีแล้วฉะนั้นขอเบิกเงินย้อนหลังกันแล้วกันรวมเป็นเงินทั้งหมด
พอไหมพอไหม
เท่าไหร่ล่ะพ่อเฒ่า
ไม่พอเขา
ถ้าให้ยืมให้อีก
ยืม
โอ้ยบอกมาเลย
สองพันล้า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 น้
โอ ย
ยัง
เอากี่ล้านกันแล้วแต่นี่ท่านจะขายสมบัติที่อยู่สุสานอย่างกับมันไม่พอที่จะใช้แค่
ยังไม่หมดยังมีอีกล้านล้านล้าน
ยังมีอีกล้านตรงไหนอีกอ่ะยังมีหน้ามาพูดอีกข้าเป็นกษัตริย์ แล้วจะมาเอาอะไรกับข้าอีก
ใจเย็นท่านฟาโรห์ก็เขาก็ทำงานให้ท่านไง
เดี๋ยว เจ้าก็ทำงานบกพร่องนะ
เออบอกไปเลย
เพราะท่านฟาโรห์มอบหมายให้บรรพบุรุษของเราเฝ้าสุสานเนี่ยสืบทอดกันมา สองพัน กว่าปี
อืม
และพอครบกำหนด สองพัน ปีเนี่ยเราก็ต้องทำพิธีชุบชีวิตขององค์ฟาโรห์แต่นี่เจ้าเฝ้าอย่างเดียวแต่เฝ้าไม่เฝ้าเปล่าปล่อยให้คนมาลักสมบัติและยังลืมชุบชีวิตท่านฟาโรห์อีก
ข้าก็เฝ้ามาดีโดยตลอดเลยมันก็ต้องมีผิดบ้างตกบ้างอะไรพังบ้าง
ใช่
นะอย่างนี้จะมาโทษกันได้ยังไงถ้าเฝ้านี่ก็ถือว่าดีแล้ว
ฉันให้ไปและแค่ต้องการอะไร
ให้เอาไปไปไหนวะ
ให้อภัย
ให้อภัย
ไปอยู่กับข้า
อืมแหม
น้องบาง
อ้าวแล้วเจ้าอ่ะไม่ไปกับพวกเขาอ่ะ
โอ้ยถ้าข้าเจออย่างเจ้าแล้วข้าลืมทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแหละ
อะไรอีกอะไร
ไม่ไอโลจะไปก่อนแล้ว
ก็ไปไหนก็ไป
ไปไหน
งั้นข้าไปอยู่กับท่านนะท่านฟาโรห์
ดีมากดีมากเลยไป
ไปเราไปกันดีกว่า
ไปแล้วก็ต้องความสนุก
ลาก่อนนะทุกคน
เชิญครับ
เอ้า แล้วนี่ล่ะ
ให้ประตูเปิด
เดี๋ยวเอ้ยท่านฟาโรห์เดี๋ยวก่อนท่านท่านเดี๋ยวก่อนทุกคนขอทุกอย่างหมดเลยอ่ะข้าข้าขอท่านสักอย่างได้ไหมอ่ะ
อะไร
ขออะไร
คือข้าอยากจะขอให้ท่านช่วยชุบชีวิตพ่อข้ากับลุงเหยาหน่อยได้ไหม
โอ้ไม่ได้หรอกอันนั้นเป็นบาปกรรมของพวกเขาอ่ะ
ใช่
ที่ต้องชดใช้เขาอยากเป็นอมตะไม่ใช่เหรอ
นะท่านฟาโรห์ขอร้องแล้วนะขอร้องอะไร
อะไรอีนี่นี่ผัวข้านะเว้ย
หูห่วงของอ่ะ
เออห่วงเสียโอ้โหแบบนี้ไม่ใช่มนุษย์มนานะเว้ย
โอ้โห แค่อยากจะอ้อนวอนเขาพวกเราเนี่ยก็ช่วยชุบชีวิตท่านขึ้นมาเหมือนกันนะนะถ้า
ใช่
อืม
งั้นช่วยชุบชีวิตพ่อกับลุงหน่อยนะ
ฉันจะช่วย โดยเอาชีวิตจิ้งจกกับตุ๊กแกมาแลก
ฮะชีวิตจิ้งจกกับตุ๊กแกมาแลกก็ก็ยังดีอะเอาให้ให้ฟื้นเอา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 จ้ะเอาจ้ะให้ฟื้นขึ้นมาก็แล้วกัน
เอาเปล่า พระองค์ช่วยเขาเถอะ
ช่วยหน่อยนะ
Agbe tiglis l'église
ฮะ
bo cheche bo o kugboji akrana kocho pasamuno oyenga pass pass jump pass ndo yang yangi le diablo de la fer pasono pa pa kono ma kono ma rasi na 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 sino kono ma akwa kora tipo tipo ne zengina skaba mira kana wa ko sona pa ha wa sona ba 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 chukru เรียบร้อยครับอีกสักครู่พวกเขาจะฟื้นมา
อ๋อ
พระองค์
ก็ค่ะ
เสร็จพิธีหรือยังเพคะ
เสร็จแล้วครับ
ไปเถอะเรากลับไปที่สุสานของเรากันแล้วหม่อมฉันจะไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณมากนะท่านฟาโรห์นะ
บ่เป็นยังดอก
จ้า ขอบคุณนะท่านฟาโรห์ เฮ้ย ฟาโรห์บอกว่าอีกสักครู่จะฟื้นใช่ไหม
อีกสักครู่จะฟื้นแล้ว
ไม่เห็นฟื้นเลยอะ ท่านลุง
เริ่มลืมตาแล้ว
โอเคเปล่า เฮ้ยกระพริบตาแล้วกระพริบตาแล้ว
เออเออ
ป้า โอ้ยตกใจหมดโอ้ยอยู่นี่ก็ลุกฟื้นแล้วเย้ พระ นี่นี่พระ เอ๊ะ เดี๋ยว ลุงลุงเป็นไงบ้าง คนหนึ่งก็จุจุคนหนึ่งก็แอะแอะโอ้โห ตายแล้วดู พ่อกับลุงฉันกลายเป็นจิ้งจกกับตุ๊กแกไปแล้ว
โอ้ยปล่อยให้เป็นเวรเป็นกรรมไปเถอะน้องกรกระโหนก อืม
เอาดูค่ะ
เป็นไปแล้วอ่ะดูสิ
เอาเอา